รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดชุมพรรณรงค์เลือกตั้งส.อบจ.ชุมพร 1 กุมภาพันธ์นี้ ณ เวทีลานหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร นายธีรชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานกิจกรรมรณรงค์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรในโค้งสุดท้าย บิ๊กเดย์โดยมีดร.สัญญาแก้วอนันต์
ใน
ผู้อำนวยการสำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดชุมพรเป็นผู้กล่าว
ครั้งนี้ นะครับซึ่งกำหนดไว้
พี่น้องประชาชน
รายงาน ความเป็นมาในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดย
นักศึกษา นักเรียนทุกท่านนะครับ
เพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง
มีนายอภิชาติสารบันรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
มื้อเช้าเบาๆจาก
ใช่แล้วค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการผู้แทนของ
นางสาวบัวสิริแพรน้อยรองผอ.
ร่วมกันเลือกตั้งนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
กกต.จังหวัดชุมพร ว่าที่ร้อย
เราจะได้ร่วม
ธีระโสภิตผอ.
เปิดใจนะครับรณรงค์ท่านเทียนชัยชูกิติวิบูลย์
การเลือกตั้งประจำ อบจ. ชุมพรนายสุรศักดิ์ยอสินยุติธรรม
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับได้เตรียม
จังหวัดชุมพรจ่าสิบตำรวจสานนท์วรพันธ์ขนส่งจังหวัดชุมพรพันเอกโชติยิกสังรองผอ.กอรมนจังหวัดชุมพรนายศรีชัยวีนะนรพานิชนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชุมพร และคณะหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนประชาชนองค์กรมูลนิธิและสมาคมต่างๆเข้าร่วมรณรงค์การเลือกตั้งส.อบจ.ชุมพรในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรมีทั้งหมด 30 เขตจาก 8 อำเภอ ผู้ใช้สิทธิสามารถใช้สิทธิ์ได้ 1 เขต 1 เบอร์ ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา